อะอะไรนะคะ
ตา
ไหนตา
อันนี้
อ่า แล้วก็มีอะไรอีก
โต
คอ แล้วมีอะไรอีกคะ
มีปาก
ปากอยู่ไหน ปากแล้วก็มีอะไรอีก
มูด
จมูกแล้วนี่อะไร
อันนี้น้ำปาก
หน้าผากแล้วนี่อะไร
ไอ้หู
อันนี้ล่ะ
อันนี้ขบวน
อันนี้ล่ะ
ไอ้หัว
อันนี้ล่ะ
อันนี้ตุ่ม
ส้ม <laughs> ไม่ใช่เนี่ยอะไร นี่เนี่ยเนี่ยอะไร
พุง
พุง แล้วนี่อะไร
อันนี้ตา
นี่นี่นี่อะไรเนี่ย
ตา
ตา
ป๊าป้า
ว้าอ่ะ มีอะไรอีก บอกพี่พี่สิ
เนี่ยมูด
จมูก
ตา
ค่ะ
อันนี้ด้วย
อ่า
นี่ไปเอ้ย
แล้วนี่อะไรเนี่ย อันนี้อันนี้อะไรเนี่ย นี่นี่
อันนี้บัตร
นี่นี่เนี่ย
อืมอืมอืม
อันนี้อะไร
เจ็บ
แก้ม
อันนี้
แล้วแล้วอันนี้อะไรเนี่ย
เพื่อน
นี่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 อะไร
อืม
อะไรนะคะ
อืม
มือ แล้วนี่อะไรเนี่ยเนี่ย
อันนี้เท้า
เท้า
ไอ้
แล้วยิ้มยังไง อืม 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 อืม
นี่ดัง
สวยไหมคะ นี่หนูกำลังไปไหน
นะชอบอยู่
อ่าเท่าแล้วหาใครอีก
อะไรอยู่
หานาลี่แล้วนาลี่อยู่ไหน
นี่ตักมัน
กลับบ้าน ให้หนูกลับบ้านด้วยไหม
อยู่ในตาโดตา
อ๋อ อยู่นั่งรถอยู่จ้ะ แล้วยูคิดถึงป๊าป๊าไหมจ๊ะ
ไม่ถึง
แล้วป๊าป๊าทำอะไรอยู่จ๊ะ
ปะตายัน
ทำงาน แล้วเดี๋ยวป๊าป๊าทำตามมาไหม เอ้า ยูไม่คิดถึงป๊าป๊าหรอ ยู แล้วยูไปบ้านที่ไหน
ตาดิตาตาปิติ
อ๋อที่นาลี่ แล้วบ้านนาลี่นอนได้กี่คนคะ
ตอนจะไป
นอนได้เยอะไหม
ไม่เอา
แล้วบ้านนาลี่มีอะไรบ้างคะ
มีหมี
มีอะไรนะ
มีบ้า
มีอะไรอีก
เรือบ้า
อ๋อ แล้วหนูชื่อเด็กหญิงอะไร
เนี่ยโตไหนป๊าป้าจิตาป๊าป้า
อ้าวว้าวอ่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆด้วย สวัสดีค่ะสวยๆ
อ้า
สวัสดีค่ะเร็ว
อืม
จมูก อืม เนาะ
ครับ
ค่ะ